แม่กิ่งให้ดูแม่ลูกเขาเล่นกันค่ะ แล้วกัดแขนลูกงั้นทำไมอะลูก ฮะ เล่นกับลูกเป็นไหมเนี่ยเราเนี่ยทองเพิ่ม ฮะ เล่นกับลูกเป็นไหม พอเขาเล่นเขาหยอกลูกค่ะ ความน่ารักของแม่ลูกครอบครัวนี้ ลูกๆเขาก็จะดูไม่ค่อยซุกซนมากเหมือนกับลูกแม่ทองมาค่ะ เล่นก็จะแบบตะมุตะมิจะไม่ค่อยเท่าไหร่ ดูท่านอนแต่งตัวให้ลูก ก็นั่งแต่งตัวให้ลูกดีๆสิลูก แล้วจะกัดลูกทำไม เหมือนกับเล่นกับลูกไม่ค่อยเป็นค่ะทองเพิ่ม ลูกน้อยไม่ชอบให้เล่นแบบนี้ลูก ลูกน้อยไม่ชอบให้เล่นแบบนี้นะ ลูกน้อยไม่ชอบความรุนแรงลูก เด็กน้อยชอบเล่นเบาๆ ไหนใครมาแอบอยู่ตรงนี้เนี่ย ไหน ทองเติมไปแอบอยู่ข้างในเหรอลูก อ๋อ เล่นกับทองเต็ม ดูเขา ความน่ารักของเด็กๆแต่ละครอบครัว ก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ครอบครัวของแม่ทองเพิ่มก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ครอบครัวของแม่ทองมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ไม่ต้องไปกวนพี่ๆเขานะลูก พี่ๆเขานอนกัน